สนับสนุนรายการโดย Estera Tour and Travel โรงแรม Hop Inn เอาล่ะ ได้เวลาแล้วล่ะครับ ที่เราจะกลับมาชมภาพความประทับใจอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งต้องบอกก่อนว่าสถานที่เหล่านี้ถูกคัดสรรมาเพื่อให้แฟนรายการของเราได้กลับมาประทับใจอีกครั้ง จะสวยสดงดงามแค่ไหน เราไปชมกันเลยครับ
โหพี่เพชร
อะไร
ฝนตกขนาดนี้พี่พาผมมาที่ไหนเนี่ย
ครับ โอ้ยต้องบอกว่าจะฝนตกฟ้าร้องอะไรยังไงต้องมาที่นี่เลยครับน้องเพราะว่าที่นี่คือสถานที่สำคัญที่ไม่ว่าใครจะมาเมืองเกาสงต้องมาที่นี่ถ้าไม่มาเหมือนมาไม่ถึงนั่นคือวัดฝอกวงซัน
พี่
ไปเถอะไปเถอะฝนตกแล้ว
แล้วตอนนี้รีบตกแล้วไปรีบเข้าไปกันเถอะ
ไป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 เข้าไปข้างในเร็ว โอ้ เป็นไงครับน้องเต่าครับในนี้
สวยงามมากครับผม
สวยใช่ไหม เรากำลังอยู่ใน Memorial Hall นะครับหรือว่าอยู่ใต้ฐานองค์พระใหญ่นะครับที่เราเห็นข้างนอกนั่นเอง
อืม
ซึ่งจุดในนี้นะครับมีจุดสำคัญมากมายหลายจุดแต่ว่าห้องนี้ที่เราจะพาน้องเข้าไปดูเนี่ยครับ
ครับ
เป็นห้องประดิษฐานองค์พระทองคำครับซึ่งได้รับมาจากประเทศไทยของเรานั่นเอง
อ๋อมา
เป็นไงครับเต่าครับ
โอ้โหพี่
จุดนี้ฟินไหม
ณจุดจุดนี้ขอบอกเลยว่าวิวสวยมาก
ใช่แล้วครับ
นะครับผมดู มองไปนี่คือแบบเห็นทุกอย่างเลย
เป็นเป็นสถูปเจดีย์นะครับที่เรียงรายกันอยู่ด้านหน้าองค์พระใหญ่นั่นเองนะครับจุดนี้ก็เป็นจุดที่เห็นวิวสามร้อยหกสิบองศาหมดเลยนะครับก็เป็นจุดที่คนมาถ่ายรูปกันเยอะด้วย
เราเคยเดินทางด้วยกันมาแล้วมากมาย
และตอนนี้นะครับพวกเรานะครับคู่หูดูโอจากเมืองไทยนะครับบอมและก็แม็กซ์ตอนนี้อยู่ในกระเช้ากันแล้ว
ครับผมเราจะขึ้นไปที่เทียนเหมือนซานครับผม
ครับ ครับใช้เวลาประมาณสัก สี่สิบ นาทีนะฮะ
สี่สิบนาทีได้ครับผม
เราจะไปกันที่ประตูสวรรค์
ครับ
เขาบอกว่ามันเป็นเอ่อเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรประตูที่ทำด้วยเอ่อเป็นช่องดีกว่าเป็นช่องช่องกลมๆที่แบบทำด้วยธรรมชาติเป็นหิน
เป็นธรรมชาติมา แต่ตอนนี้เราก็ชมวิวบรรยากาศของอะไรเขาเรียกอะไรจานเจียเจี้ยวไปก่อน
ใช่ นั่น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 รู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 
และข้างหลังเรานี่ครับก็คือประตูสวรรค์ครับผม
โอ้
อ่า
ข้างหน้าปากทางเข้ามีผัดไทยประตูสวรรค์นะครับ
ไม่ใช่
มาชิมกันได้ <laughs> จริงๆประตูสวรรค์นี้เป็นถ้ำขนาดใหญ่นะครับที่เกิดจากภูเขาไฟระเบิด
ใช่ครับ
ครั้งหนึ่งแล้วก็ทำให้เกิดเป็นรูขนาดใหญ่นะครับมีความกว้าง ห้าสิบเจ็ด สูง หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด แล้วก็ลึก หกสิบ เมตรเลยทีเดียวนะฮะ
อือฮึถ้าตอนนี้เราอยู่ตรงนี้เราอาจจะยังไม่เห็นประตูชัดๆ เดี๋ยวเราเดินไปใกล้ดีกว่า
ใช่แล้วไป
ตามมาครับ
เป็นไงครับประตูสวรรค์ชอบไหม
โอ้โห ต้องบอกเลยว่าตื่นตาตื่นใจชอบมากๆใช่ครับด้วยธรรมชาติเดี๋ยวที่เราแบบคือชอบอยู่แล้วส่วนตัวอืม
มันยิ่งใหญ่มากเลยนะครับ อ่าเป็นแนวคุณใช่ไหม
ฟินเลยครับ
ฟินเลยนะฮะอ่าแล้วข้างหลังนี่อะไรครับพี่
ที่เรายืนอยู่นี่ครับก็คือเขาเรียกว่าเป็นบันไดมีทั้งหมด เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ขั้น
อ่าเลขสวย
อ่าแต่ว่าเรายังไม่ลงไปเดี๋ยวเราต้องไปดูอะไรที่มันเด็ดๆกว่านี้
ครับ อ๋อโอเค
ยังมีอีก
ได้งั้นเดี๋ยวไปดูอะไร First ๆกันต่อดีกว่า
ครับ
ไปครับ
ด้วยรอยยิ้มทักทายโลกใบนี้ ยังมีอะไร ให้ออกไปค้นให้พาคุณไปได้เจอ เก็บเรื่องราวที่ไม่เหมือนใคร เพียงแค่คุณเปิดใจ ลองไปกับ First Ultimate yeah Whoa Let's go to the party yeah Whoa The First Ultimate คงเคยมีใครที่ให้เหตุผลมากมาย
แล้วชั้นนี้มีอะไรพี่ชั้นนี้
อ๋อดิเรากำลังเดินเข้าไปในพระวิหารของ เทพอพอลโล เทพอพอลโลเนี่ยเคยได้ยินไหมสมัยก่อนเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเทพที่ เกิดมาจากของเทพสูงสุดของทวยเทพนั่นคือเทพเจ้าซุส
ซุส โอ้อากาศสดชื่นมากพี่
สุโค่ย
สุโค่ยเลยนะฮะ แต่ว่าเนี่ยพอขึ้นมามองจากข้างบนนะนะมองลงไปข้างล่างนี่คือแบบเห็นทุกอย่างเลย
ใช่เต๋า
แล้วก็ทั้งเสาที่เราเห็นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นด้านล่างฐานด้านล่างหรือว่าจะเป็นรางน้ำตรงนู้นนี่ไกลเลยยังมองเห็นเลย
ใช่ นี่คือฐานของเทพอพอลโลนะฮะเป็นวิหารเป็นวัดที่มีเทพอพอลโลอยู่ด้านในสมัยก่อน
อืม
อยู่ตรงกลางเลยนะครับสมัยก่อนต้องบอกเลยว่าต้นกำเนิดเนี่ยเป็นปล่องภูเขาไฟ
ครับ
แล้วควันมันออกมาตลอดเวลานะพอมีควันออกมามันก็เลยเกิดความศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมานะที่จะมีเป็นแรงบันดาลใจให้มาสร้างนะพระวิหารเทพอพอลโลที่นี่
Let's go to the party. The First Ultimate, the First Ultimate. Oh baby. The First Ultimate, the First Ultimate, The First Ultimate.
ต้องบอกก่อนนะพี่ว่าที่เนี่ยคือ Royal Palace of Palermo
ใช่เคยเป็น
หรือว่า Norman Palace แต่ว่ามีไฮไลท์หนึ่งที่สำคัญกว่านั้น คือโบสถ์ทองคำ
ใช่ โบสถ์เนี่ยสร้างในสมัยคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง
หนึ่งพันหนึ่งร้อย ตอนนี้ สองพันสิบหก
เกือบเก้าร้อยปี
พันพันปีเออมันเกือบพันปี
เกือบเก้าร้อยปีแล้วนะ
ครับ
เราต้องบอกว่าใช้เวลาสร้างประมาณเกือบแปดปี
อ
นะสืร้างสมัยโดยกษัตริย์โรเจอร์ที่สอง
ม ครับ
ของราชวงศ์นอร์มันที่มาปกครองเป็นกษัตริย์ของในซิซิลี
ผมต้องบอกเลยว่าเข้ามาปุ๊บเนี่ย สีแรกที่เห็นเลย สีทองครับพี่
ใช่
ทองอร่ามมาก
และที่เห็นอยู่นี่เป็นโมเสก
อืม
เป็นโมเสก
อ๋อนี่ไงชิ้นเล็กๆเลยพี่
ใช่เป็นโมเสกชิ้นเล็กๆเลย
เล็กๆๆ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 ๆแล้วแบบโอ้โหพี่ดูกว่าจะได้ทั้งหมดเนี่ย ใช้กี่ชิ้น ครับโอ้โห
เป็นโมเสกทองเปลว
อลังการมากเลยพี่
นะตรงกลางเนี่ยเป็นพระเยซูเนี่ยเขาเรียกว่า
ครับ
Christ ที่นี่เขาเป็นมรดกโลกด้วยนะ
อืม
ขึ้นเพิ่งประกาศเมื่อปีนี้เองนะปีสองพันสิบห้า
อ๋อ ครับ
อยู่ใน บัญชีมรดกโลกขององค์กรยูเนสโก
อืม ครับผม ต้องบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยที่นี่ไม่ได้มีแค่โบสถ์อันนี้เท่านั้นนะครับผมจริง ๆ แล้วที่นี่เป็น
ใช่
รัฐสภาด้วย
ใช่
อยู่ที่ชั้นบน
ชั้นสาม
แต่ว่าวันนี้เนี่ยมีประชุมสภา
ใช่
ทำให้เราไม่สามารถเข้าไปได้
ใช่
ใครว่างๆ หรือว่ามีโอกาสมาที่ซิซิลีปาเลโมแห่งนี้ก็
อืม
อย่าลืมมาเยี่ยมชมที่นี่ แล้วก็ขึ้นไปดูสภาแล้วถ่ายรูปมาฝากพวกเราด้วยแล้วกันนะครับผม
วันไหนเสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์จะเข้าได้ครับผมแต่วันนี้พอดีเรามากันวันอังคาร
เสาร์อาทิตย์ ใช่ อ่า
มีประชุมสภาพอดียังไงก็ฝากคุณผู้ชมด้วยแล้วกันเผื่อมาเที่ยวกันที่นี่นะครับผม
ครับ ใช่
ที่ต่อไปจะเป็นที่ไหน
เดี๋ยวเราตามไปดูดีกว่าครับไปเราไปที่ต่อไป
ไปครับ
ใบนี้ยังมีอะไร ให้ออกไปค้นให้พาคุณไปได้เจอ เก็บเรื่องราวที่ไม่เหมือนใคร เพียงแค่คุณเปิดใจ ลองไปกับ First Ultimate
สำหรับวันนี้นะครับท่านผู้ชมผมจะพามาเที่ยวที่สุสานจินซีฮ่องเต้นะครับและที่บอกกันว่าเป็นที่ค้นพบหุ่นเครื่องปั้นดินเผานะครับเยอะที่สุดในโลกมากกว่า แปดพัน ตัวเลยนะครับผมรวมไปถึงรูปปั้นม้าด้วยนะครับอยากรู้แล้วเป็นยังไงตามมาเลยครับโห ใหญ่มากท่านผู้ชม เหมือนเป็นแบบว่าฮอลคอนเสิร์ตได้เลยนะครับเดี๋ยวผมไปดูใกล้ๆมีตุ๊กตาดินเผานะครับ มากกว่า เจ็ดพัน ตัวนะครับ แต่ละคนต้องบอกไว้ก่อนว่า หน้าตาเนี่ยไม่ซ้ำกัน คือเขาปั้นจากคนจริงๆในยุคนั้นนะครับผมในยุคของจินซีฮ่องเต้ท่านผู้ชมครับและนี่คือจุดเริ่มต้นของการขุดค้นพบซากตุ๊กตาดินเผานะครับ ตรงนั้นเลยฮะ ป้ายหมายเลขหนึ่งนะครับสีขาวๆใหญ่ๆนั่นนะฮะคือจุดแรกที่สามพี่น้องตระกูลหยางนะครับผมมาขุดแล้วมาเจอเศษกระเบื้องเศษดินเผา และนี่นะครับคือห้องบัญชาการนะครับ เพราะอะไรถึงรู้ว่าเป็นห้องบัญชาการ เพราะว่า จะมีความลึกที่ลึกกว่า ห้องแรกนะฮะหรือว่าหลุมแรกนะครับเพราะว่า คนที่มียศสูงๆเนี่ยจะโดนขุดแล้วก็ฝังลึกลงไปอีกเรื่อยๆยิ่งเป็นห้องเต้เนี่ยฝังลึกกว่าห้องบัญชาการอีกนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ได้เที่ยวที่นี่หมดแล้วนะครับ ต่อไปเราจะไปหาสถานที่เปลี่ยนอารมณ์กันบ้างดีกว่า ไปดูกันว่าจะเป็นยังไง ตามมาเลยครับ
โลกใบนี้ยังมีอะไร
รายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก ใจดีแจกของขวัญวันคริสต์มาสให้แฟนรายการโดยเฉพาะ เพียงคุณพิมพ์ ยู หนึ่ง ส่งมาที่ สี่แปดสาม แปดสามสองสาม ผู้โชคดีที่ส่งเข้ามาเป็นอันดับที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ จะได้รับ Canon Printer จำนวน หนึ่ง เครื่อง และอันดับที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ จะได้รับชุดอะแดปเตอร์จาก Canon Printer จำนวน สามสิบ รางวัล ผู้โชคดีที่ส่งเข้ามาเป็นอันดับที่ สามสิบเอ็ด ถึง สี่สิบ จะได้รับปฏิทินกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต สิบ ชุด ผู้โชคดีที่ส่งเข้ามาเป็นอันดับที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า และ สามร้อย จะได้รับกระเป๋าเดินทางจากกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตจำนวน สอง รางวัล แจกกันหนักๆแจกกันเต็มๆแบบนี้ก็รีบส่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับ เพราะผู้โชคดีอาจเป็นคุณ
The First Ultimate The First Ultimate.